ถ้าพูดถึงการหลอกลวงทางออนไลน์ เรียกว่าหนึ่งในเป้าหมายของการหลอกลวงนั้นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ มีแนวโน้มที่จะถูกหลอกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็มีความพยายามที่จะทำความรู้ความเข้าใจ อย่างที่เชียงใหม่ค่ะ เดินหน้าสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังภัยออนไลน์ให้กับผู้สูงวัยให้ครบทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอค่ะ
ข้อความและลิงก์เข้าสู่ระบบฝากเงินจากแอปพลิเคชันแชทออนไลน์เป็นหลักฐานที่หญิงวัย หกสิบสี่ ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่ นำเข้าแจ้งความกับตำรวจ หลังถูกเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อหน่วยงานสินค้าโอท็อปชักชวนลงทุนทำกิจกรรมโฆษณาเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น ระยะแรกได้รับเงินจริงตามที่กล่าวอ้าง ทำให้เธอหลงเชื่อและโอนเงินลงทุนไปเพิ่มอีกหลายครั้ง จนสูญเสียเงินไปกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ก่อนจะรู้ตัวว่าถูกหลอก
เราเราคิดว่าไอ้ภัยเนี่ย มันจะไม่ถึงตัวเรา แล้วเราก็มั่นใจเกินไปว่าเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อแต่สุดท้ายก็จนได้โดยที่ว่า เขาเอาเอ่อในเรื่องของเอ่อ คนสูงอายุเนี่ยที่อยากมีรายได้เนี่ย นะคะเอามาล่อ ค่ะแล้วก็อยากเตือนอยากเตือนภัยนะคะในส่วนของคนอื่นว่าอย่าได้หลงเชื่อตามโฆษณาจาก เฟซบุ๊ก
ที่ผ่านมามีข่าวคดีออนไลน์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่มิจฉาชีพก็พลิกแพลงวิธีการใหม่ๆ เพื่อลวงให้คนหลงเชื่อ เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ มีคดีหลอกลวงออนไลน์กว่า สองหมื่น คดี และส่วนใหญ่คนที่ตกเป็นเหยื่อ
เสาะหาข้อมูลนะเจ้าเพราะว่าหมูเขาเอาข้อเนี่ยฮือคิดไว้อย่างเดียวว่าคือมิจฉาชีพ
ก็คือผู้สูงอายุ ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่
เนาะ
จึงออกให้ความรู้กับกลุ่มผู้สูงวัยที่มักตกเป็นเหยื่อ
อันนี้นี่จะบอกค่อยเยอะส่วนมากเราอ่อนวัยรุ่นเป็นประเภท
และถูกหลอกเสียเงินก้อนสุดท้าย จนหลายคนคิดมากกลายเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เหลือโดนหลอกเนาะ
จนเสี่ยงทำร้ายตัวเอง
ไม่ยอมกินข้าวกินปลาจะคิดแต่ถึงเรื่องที่เขาถูกละเมิดสิทธิ์ในเรื่องของเอาเงินของเขาไปบางครั้งเนี่ยเงินเป็นเงินที่แบบเก็บมาทั้งชีวิตเนาะ แล้วก็เขาไม่รู้ว่า คือความคิดของเขาที่เราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าในทั้งชีวิตเนี่ยเขาไม่สามารถจะหาเงินแบบนี้ได้แล้วเนาะมันเป็นเงินเก็บดังนั้นเนี่ย คือความสุขก็ไม่มีแล้วค่ะเขาจะเป็นคนที่นั่งเหม่อลอย
จังหวัดเชียงใหม่มีคดีหลอกลวงทางออนไลน์กว่า สองหมื่น คดี แม้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ จะจัดกำลังตำรวจเฉพาะดูแลคดีออนไลน์รวมกว่า สองร้อย นาย แต่จำนวนคดีไม่ลดลง อย่างที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศ อำเภอเมืองเชียงใหม่ พบคดีออนไลน์วันละ สามถึงสี่ คดี หรือประมาณเดือนละ หนึ่งร้อย คดี ส่วนใหญ่ถูกหลอกซื้อสินค้าและบริการ หลอกโอนเงินทำกิจกรรมและหลอกกู้เงินออนไลน์ ในจำนวนนี้มีมูลค่าความเสียหายสูงสุดกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ผู้เสียหายบางคนนะคะ อย่างเช่นการถูกหลอกลวง คอลเซ็นเตอร์อะค่ะ เขาจะไม่ได้จดเลขบัญชีบัญชีเต็มไว้อะค่ะ มันจะทำให้ตำรวจไม่สามารถอายัดบัญชีได้ทันที เนื่องจากว่าระบบ ซี ซี ไอ บี ที่ทางตำรวจร่วมกับทาง ธนาคารนะคะมีให้อะค่ะ มันจะต้องมีเลขบัญชีของคนร้ายอะค่ะ ทั้งหมด สิบ หลักอะค่ะ ถึงจะสามารถอายัดบัญชีได้ทันอย่างเงี้ยค่ะ
ใครไปซื้อทุเรียนแล้วเจอทุเรียนทุเรียนเหมือนซุกร้องเรียนได้
สำหรับช่องทางที่มิจฉาชีพ มักใช้โฆษณาหลอกลวง
นะเจ้าเนาะ
มีทั้ง Google Facebook
นี่
และ TikTok ซึ่งเข้าถึงง่าย
กรณี
ส่วนการหลอกลวงโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ยังคงเป็นแบบเดิมๆ คืออ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร พนักงานธนาคาร กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตำรวจ ปปง และบริษัทขนส่งสินค้าต่างๆ สถิติการแจ้งความคดีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สี่แสนสามหมื่น เรื่อง มูลค่าความเสียหาย
รายได้เสริมอันนี้ช่วงนี้
ห้าหมื่นเก้าพันล้านบาท
บาทเพราะว่า